ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 ผมแต่งชุดขาวมาในวันนี้ เมื่อสักครู่นี้ได้กราบท่านพ่อใหญ่ พระครูสวัสดิ์ธรรมพินิจ อดีตเจ้าคณะอำเภอมะขาม มาช้านาน และอดีตเจ้าอาวาสวัดมะขาม ตำบลมะขาม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ท่านพ่อใหญ่ท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 อายุ 95 ปี 2548 ญาติโยมได้ประชุมกัน หลังจากเก็บสังขารของท่านพ่อใหญ่มาได้ 8 ปี กรรมการวัดประชุมกัน เสียงข้างมากเห็นว่าควรจะเก็บสังขารของท่านพ่อใหญ่ไว้เป็นที่สักการะบูชา และก็ประดิษฐานในมณฑป คือวิหารท่านพ่อใหญ่นี้นะฮะ แต่ลักษณะเหมือนมณฑป ซึ่งท่านพ่อใหญ่ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจแห่งศรัทธาของชาวอำเภอมะขาม ดังมีคำขวัญนะฮะ ซึ่งกล่าวว่าท่านพ่อใหญ่ศูนย์รวมใจแห่งศรัทธาเนี่ย ก็มีคำข้างหน้าอีกนะฮะ เช่น ลองกอง มังคุดเงาะ เสียงไพเราะน้ำตกชำปราง เที่ยวบ้านอ่างสวนสมุนไพร ท่านพ่อใหญ่ศูนย์รวมใจแห่งศรัทธา นี่คำขวัญได้กล่าว วันนี้กระผมนึกถึงพระเดชพระคุณท่านพ่อ มากราบขอพรก่อนที่จะทำพิธียกเสาเอกสร้างบ้าน พอเป็นที่พักอาศัยของกระผมเอง ว่าท่านพ่อนั้นกระผมครั้งเมื่อที่ยังเป็นสามเณรน้อยก่อนที่จะเข้าเมืองหลวงกรุงเทพมหานครมาปีพุทธศักราช 2540 ในช่วงเดือนกรกฎาคมผมได้มาเป็นสามเณรในพรรษา 3 เดือนไม่ต่ำกว่า 3 เดือนอยู่ที่วัดนี้ แล้วก็ในขณะที่ท่านพ่อใหญ่มรณภาพที่โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี สมัยก่อนเรียกว่าโรงพยาบาลจากตากสินหรือยังไงเนี่ยนะฮะ กับผมก็ยังอยู่วัดนี้นะครับ หลังจากท่านพ่อใหญ่มรณภาพต้นปี 2541 ก็จะกระจายกันไปพระเณร บางท่านก็เข้ากรุงเทพ บางท่านก็ลาสิกขา ผมเข้ากรุงเทพ ก็นึกถึงท่านพ่อใหญ่บารมีท่านพ่อ จะไม่กล่าวถึงอิทธิปาฏิหาริย์หรือว่า สมาธิจิตอภิญญาคุณของท่านพ่อ จะกล่าวถึงคำสอนซึ่งเป็นอาเทศนาปาฏิหาริย์ คือคำสอนเป็นที่อัศจรรย์ส่วนอิทธิปาฏิหาริย์คือฤทธิ์เป็นอัศจรรย์ หรือ การทายใจ เขาเรียกว่าการดักใจรู้ใจเนี่ยเราจะไม่พูดแต่จะพูดถึงคำสอนท่านพ่อใหญ่ท่านกล่าวอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือคำสอนที่อัศจรรย์ ท่านสอนง่ายๆ แต่เราจะเห็นว่าชาวบ้านในละแวกนี้ส่วนมากมักจะเป็นชาวสวนแล้วธรรมะที่สำคัญคือความขยันหมั่นเพียร ท่านก็พูดง่ายๆยกธรรมะซึ่งเป็นนามธรรม เป็นธรรมาธิษฐานให้เป็นรูปธรรมคือเป็นรูป ยกเป็นตัวบุคคลเรียกว่าบุคลาธิฐาน คือความขยันความหมั่นความเพียรท่านก็ยกว่าให้เป็นนายขยันนายหมั่นนายเพียร บุญบาป เป็นนามธรรม ท่านก็ยกให้เป็นบุคลาธิฐานเป็นนายบุญนายบาป บุญพาไปสู่สุคติ เช่นเกิดเป็นคนเบื้องต่ำ เป็นคนเทวดาพรหม หรือสิ้นกิเลสเข้าถึงพระนิพพาน บาปพาไปสู่ทุกขติ ที่ท่านกล่าวไว้ทุกขติสี่ สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ในภูมินี้ก็คนเนี่ยเห็นกัน แต่มันเดรัจฉาน นี่ ความขยันทำให้เกิดทรัพย์ได้ดังพระบาลีว่าอุฏฐาตาวินเตทนังคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ หมั่นเพียร คล้ายๆกัน ท่านยกให้เป็นบุคคลหมดว่าในขยันในหมั่นในเพียรเพื่ออะไรครับ ยกเป็นบุคคลจะทำให้เรา รู้สึกใกล้ขึ้น เหมือนกับเรา พระพุทธรูปนะฮะ มีพุทธคุณบางพุทธรูปก็มีเทวดาปกปักรักษาเช่นหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโต บางคนก็ เกิดจากการปฏิบัติธรรมตัวเองสำเร็จผลเกิดอธิษฐานเกิดจิตเกิดความมั่นคงเกิดสมาธิเกิดปัญญาก็สำเร็จผล บางท่านก็เทวฤทธิ์เทวดาเขาที่รักษาพระพุทธรูปองค์นั้นก็ ช่วย บางท่านก็พระพุทธรูปแท้ๆยังถวายพระนามท่านว่าเป็นหลวงพ่อเช่นหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโสธร เพราะนั้นทำอย่างนี้ทำให้รู้สึกใกล้ชิดมากขึ้นเหมือนกันครับ ท่านพ่อใหญ่ท่าน คงจะเห็นอย่างนี้ท่านถึงกล่าวว่านายบุญนะคบนายบุญไว้นายบุญจะพาไปสู่บ้านสุคติ ให้ละทิ้งในบาปเพราะว่าในบาปนั้น ไม่ดีจะพาไปหมู่บ้านทุกขติ แล้วก็ให้ คบกับนายขยันนายหมั่นนายเพียร นายขยันนายหมั่นนายเพียรนี่ จะพาให้ไม่ยากไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ร่ำรวยตลอดกาลท่านให้พร อันนี้ยกตัวอย่างวันนี้ผม เช้านี้เวลา 7:30 น.มากราบท่านพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลก็เลยขอกล่าวอะไรมีอะไรนิดๆในฐานะ ที่กระผมได้เป็น แอดมินเพจศิษย์ท่านพ่อใหญ่ พระครูสวัสดิ์ธรรมพินิจ กล่าวอีกนิดหนึ่งนะฮะสังเกตประวัติของท่านท่านพ่อใหญ่นั้นท่านเป็นชาวจันทบุรีโดยกำเนิดนะครับ ท่าน บ้านเกิดของท่านอยู่ที่บ้านพระพลา ซึ่งก็เป็นวัดพระพลานี้ก็เป็นอารามวัดที่ท่านบวชตั้งแต่ต้น ท่านบวชที่วัดนั้นวัดบ้านเกิด วัดพระพลานั้นขึ้นกับอำเภอเมือง เมื่อได้11พรรษานะครับ เจ้าคณะอำเภอมะขามในสมัยนั้นเห็นว่าวัดมะขามว่างจากเจ้าอาวาส จึงได้ ไป เรียนท่านเจ้าอาวาสวัดพระพา ขอพระภิกษุใหญ่ สวัสดิโก ให้มาเป็นเจ้าอาวาสเพราะเห็นว่าพรรษาถึง11พรรษาแล้ว ก็ทำพิธีมาท่านก็อยู่มาตั้งเข้าใจว่า2481หรือยังไง80กว่าๆเนี่ยมาจนกระทั่งถึง2540นะฮะ60ปี ส่วน ที่จะต้องกล่าวอีกนิดหนึ่งนะฮะอิทธิปาฏิหาริย์ของท่าน ท่านศิษยานุศิษย์เนี่ยนะสร้างพระมาถวายท่านเยอะ ให้ท่านอธิษฐานจิต บางรูปก็มีตำนานเช่นเหรียญ225เรียกว่าเหรียญรอฟรีรุ่นรอฟรี เด็กคนหนึ่งเล่นกองทรายอยู่ในที่เรียบๆนี่แหละ ในที่เขาทำงานกันไถดินเกตดิน ถอยรถถอยหลังมาไม่รู้มีเด็กนั่งอยู่ เด็กก็เล่นไม่รู้ภาษาแต่ว่าในที่เรียบๆนั่นแหละรถเกิดล้อฟรีขึ้นมาได้ เพราะเด็กนั่นแขวนเหรียญ225ในรุ่นล้อฟรีก็เล่ามาแล้วมีเป็นบุคคลยืนยันได้ อันนี้ยกตัวอย่างก็ผมก็ได้เคยได้เห็นประจักษ์แก่ตนเองตอนเป็นสามเณร พ่อใหญ่ในขณะนั้น2540เนี่ยท่านนกเข็นให้อาหารทางสายยางแล้ว วันนั้นนะครับผมพูดโดยสัตย์จริงนะฮะวันหวยออก ท่านพ่อใหญ่ท่านผมเห็นว่าท่านสั่นกระโถนที่รถเข็น ผิดปกติกัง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  คนที่เขาเป็นนักสังเกตเขาก็ไปดู เลขใต้กระโถนอลูมิเนียมนั่นนะ มีเลขครับไปซื้อแล้วก็ออกจริงๆออกเลขนั้นจริงๆครับไม่น่าเชื่อผมเห็นมา แต่นี่ไม่ได้ชักจูงท่านให้ไปหาแสวงหาราบ โดยโชคลาภนะฮะ ชีวิตจะรุ่งโรจน์อยู่ที่การศึกษาโชควาสนาอยู่ที่การปฏิบัติงานหลวงพ่อใหญ่ท่านสอนให้ขยันหมั่นเพียรถึงจะหาทรัพย์ได้ แต่อย่างนั้นถือว่าใครมีบุญได้จังหวะพอดีบุญให้ผลก็ได้รับผลเอง ผมขอยุติไว้ที่เพียงเท่านี้พูดไปก็จะยาวความขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมถึงคำนี้สวัสดีครับ